มีความรู้ติดตัวก็เหมือนกับมีอาวุธไม่ลำบากนะฮะ มีเครื่องมือทำมาหากิน ก็จะได้เลี้ยงดูเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีข่าวนะฮะว่ามีผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะฮะตั้งใจว่าเรียนให้เด็กมันดูเลย แต่งชุดนักศึกษาไปสอบเพื่อหวังคว้าปริญญาด้านการเกษตร แล้วก็กลายเป็นคลิปไวรัลส่งต่อกันบนโลกออนไลน์นะครับ มีคุณครูคุมสอบอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ่ายคลิปคุณยายท่านหนึ่งแต่งชุดนักศึกษาเดินทางมาสอบ ซึ่งบอกว่าตั้งใจมาเรียนให้ลูกหลานได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษา พอเอาไปลงผ่านที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ก็หลายๆ คนก็เข้ามาชื่นชมผู้สูงอายุท่านนี้อย่างมากนะ เป็นภาพที่กำลังคร่ำเคร่งอยู่ระหว่างการสอบนะฮะ แล้วก็เล่าให้ฟังสั้นๆ ว่าเดินทางมาจากอำเภอท่าเรือ นั่งรถไฟต่อรถตู้มาสนามสอบในตัวเมือง จุดประสงค์ก็คืออยากจะหาความรู้นำไปใช้พัฒนาการทำการเกษตรของตนเอง